สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Zap Social กับข่าวที่มีการกดแชร์ แล้วก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ กับผม Nisit Ketkaew นะครับ หากพูดถึงเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงนั้นแล้วนะครับ ก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารนั้นมาเป็นประจำครับ ซึ่งมีหนึ่งเรื่องราวเกิดขึ้นครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็มีหนึ่งเหตุการณ์นะครับ เกิดที่ย่านดอนเมืองนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ก็เกี่ยวกับร้านขายนมร้านหนึ่ง ซึ่งมีตำรวจลิขสิทธิ์นะครับได้ลงไปตรวจตาครับ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆ ก็ได้ถูกบันทึกคลิปไว้ด้วย ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆ นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์นั้นเขาจะคิดเห็นกันเป็นอย่างไรบ้าง เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
พี่เขาก็ถ่ายเหมือนกัน พี่เขาก็ถ่าย หนูก็ถ่ายเหมือนกัน ไม่ใช่ก็พี่เขาก็ถ่าย
เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา หนึ่งเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่และวิจารณ์อย่างหนักอยู่ในขณะนี้ เมื่อสมาชิก Facebook ที่มีชื่อว่า โอโห Amazing Wow ได้โพสต์คลิปผ่านเพจชื่อดังอย่าง Your Like คลิปเด็ด พร้อมระบุข้อความว่าเขามาตรวจสอบลิขสิทธิ์เพลงในร้านขายนม โดยคลิปที่ถูกบันทึกนั้นมีความยาว สามสิบหก วินาที ซึ่งเป็นภาพเหตุการณ์ขณะชายประมาณ ห้าถึงหก คนกำลังเข้าทำการค้นลิขสิทธิ์เพลงในร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านดอนเมืองที่กำลังเปิดเพลงจากช่องวิทยุผ่านจานดาวเทียม True Vision โดยชายกลุ่มดังกล่าวได้อ้างว่าถ้าคุยกับผมเสียปีละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท แต่หากไม่เสียรายปีกับชายกลุ่มนี้ ก็จะเสียค่าลิขสิทธิ์ปีละกว่าแสนบาท ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ได้ถูกบันทึกคลิปไว้ แต่ท้ายที่สุดก็ถูกชายกลุ่มดังกล่าวสั่งลบในเวลาต่อมา เบื้องต้น นางหนึ่งฤทัยพุทธตาลผู้เป็นเจ้าของร้านดังกล่าวได้เปิดเผยว่าร้านของตนนั้นเปิดให้บริการมาแล้วประมาณหนึ่งเดือน แต่เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีชายกลุ่มหนึ่งประมาณ หก คน เข้ามาที่บริเวณร้านและทำท่าทีเพื่อที่จะตรวจลิขสิทธิ์ ซึ่งตนนั้นไม่เข้าใจถึงความจำเป็นต่อการเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์นั้นจริงหรือ เพราะว่าเป็นเพียงการเปิดเพลงผ่านทางช่องวิทยุบนจานดาวเทียม ซึ่งตนก็ได้เสียค่าบริการเดือนละพันกว่าบาทอยู่แล้วอย่างต่อเนื่อง และการเปิดเพลงภายในร้านนั้นตนก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะหาผลกำไรแต่อย่างใด แต่ที่การเปิดเพลงก็เพื่อไม่ให้ร้านเงียบ ซึ่งบางครั้งตนก็แทบไม่ได้เปิดเพลงเสียด้วยซ้ำไป แต่ชายกลุ่มดังกล่าวปฏิเสธต่อเหตุผลของเจ้าของร้านรายนี้ พร้อมอ้างว่าตนต้องเสียค่าลิขสิทธิ์อย่างถูกต้อง เพราะมีหนังสือรายชื่อเพลงมาให้เลือก ซึ่งตนยืนยันและปฏิเสธไป อีกทั้งชายกลุ่มดังกล่าวไม่ได้แสดงว่ามาจากค่ายเพลงใด และในขณะนั้นลูกค้าภายในร้านจึงได้ถ่ายคลิปไว้ จนสร้างความไม่พอใจให้กับชายรายหนึ่งในกลุ่มเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นชายกลุ่มนี้จึงอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ และบังคับให้ลบคลิปวิดีโอดังกล่าวในเวลาต่อมา แต่ท้ายที่สุดหญิงผู้เป็นเจ้าของคลิปรายนี้ สามารถกู้คลิปเหตุการณ์คืนมาได้สำเร็จ ก่อนที่จะมีการนำมาอัปโหลด เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแก่สังคมที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้
เออ กินดูบาอิดไปบาอิดเธอบอกเธอกินไม่เป็นได้ไง ผักบุ้งกรอบ
ถ่ายไหมอ่ะ
หืม
ถ่ายไหมอ่ะ
ถ่ายทำไมพี่ล่ะ
ฮะ
ถ่ายไว้ดูเฉย
นี่
พี่เขาก็ถ่ายเหมือนกัน
อืม
ผมเก็บหลักฐานของผมผมเก็บหลักฐานของผม
พี่เขาก็ถ่าย
อ่า
หนูก็ถ่ายเหมือนกัน
ไม่ได้ถ่ายหนูนะ
เอาก็พี่ไม่ก็พี่เขาก็ถ่ายไงหนูก็เลยถ่าย
และแน่นอนจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับเราจะได้ไปติดตามกันต่อครับว่าทางด้านของกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลมีเดียนั้นเขาจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งเราจะได้ไปติดตามกันต่อในช่วงของรายการเกาะติดประเด็นร้อนครับและช่วงนี้นั้นหมดเวลาลงแล้วพบกับผม Nisit Ketkaew ได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับข่าวที่มีการกดแชร์แล้วก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ในรายการ Zap Social สวัสดีครับ